มาแล้วครับ สวัสดีครับผม พามาเมืองง่วยคือเก่าครับมื้อนี้ ตัวที่สี่ครับผม กำลังที่คลอดแล้วครับ ทายาท cy หนึ่งสองสอง ครับผม ครับเกินมาสิบกว่ามือครับ ตอนนี้กำลังสิออกแล้วครับผม มาติดตามชมกันครับสีมันตัวเมียอีกบ่ครับ เป็นตัวที่สี่ครับผม เดี๋ยวติดตามชมกันครับผม
เออดินี่ดำๆอยู่เนาะ
นอนแล้วครับ ตอนนี้ครับผม เข้าไก่บ่อยากได้ปานใดครับตัวนี้ ครับผม
เอง
เอาเบ้งเบ้งสู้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 
เองเอาเร็ว
เกิดมาสิบกว่ามือครับเฝ้ารอขนาด อ่าเบ้งแครอทเบ้ง
สูตรที่หนาดำแล้วครับสูตรเห็นคนบ่เป็น
มันเห็น
อย่าลูกจะลูกนอนลง
เดี๋ยวมาติดตามมึงครับผม ว่าสิได้ตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
มั่วดิเถอะ จังเลย
แรงเข้ามาเลย
อ่าครับ ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ ออกขาออกมาแล้วครับ อืม นี่ครับผม หลังจากนำคำแตกก็ นอนลงมาแล้วครับ ลอยจักแป๊บก็สิฮู้แล้วครับ ว่าตัว เมียหรือตัวผู้
จอนไปจอนพี่ลาไปเห็นอีกไหมมึง
นี่ครับกำลังเบ่งครับ งัวตัวนี้อยากตื่นๆนะครับผม ก็เลยบ่อยากเข้าใกล้ปานใด ถ่ายชมบรรยากาศครับผมสำหรับ คนมักเลี้ยงงัวนะครับเนาะ นี่นะครับ รอลุ้นครับรอลุ้น เลี้ยงมาตั้งแต่ท้องสองเดือนครับผม ถึงมือออกแล้วครับ ไปตามไปลุ้นกันครับผม
เป็นทุน โอ้สีงามครับ
โอ้ตัวใหญ่แฮง
ลูกยังครับเนี่ย
ลูก cy หนึ่งสองสอง
เป็นไงเนาะ โอ้ถูดูดิมันพลาดเลยดิ
ออกแล้วครับออกแล้วครับแดงแป๊ด กำลังออกครับผม
หายมา
แกเล็บระบาด กำลังออกครับกำลังออก เราหลุนให้แม่เพิ่นเบ่งออก ออกแล้วเราก็ปิดประตู เอาลูกมันออกมาตรงนี้ เอาฟางมาใส่นี่อ้วน นี่แล้วแม่มันสิได้เลีย ครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับผมสิเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ เย่ กำลังแกะเล็บครับ
อืมแข็งเลย
ซอยดึงบ่ล่ะ ถือว่าออกง่ายอยู่ มาเบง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  สู้สู้สู้
น้ำคอมไปไรครับ หามา
เที่ยวลุกเที่ยวนอนจนว่า ดึงออกเลยบ่อัด
นี่ครับ
ก่อนประคองหัวนี่อ้วน
โอ้เป็นไง
ได้ปะ
เบ้ง เอ็งเร็ว
อ่าออกแล้วครับออกแล้ว ข้อข้อ พาพา
โอ้เถอะครับ ม้วนตัวใหญ่เนาะ
ขาขา ปิดประตู เลียเลีย อ่า ดึงเสือกไว้ก่อน ถอยเลยบัดเอา อ่าเลียเลียเลีย
ตายยังอยู่ แม่ ตายังดูออกมาตัวแล้ว
อ่าออกมาแล้วครับ
ตายังดูดูไหวกว่าลูก
ไอ้ตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวเทือกครับ
<laughs> ไอ้ตัวผู้ มาแล้ว
ตัวผู้
ระวังเหยียบขาเหยียบขาอัดดึงออกมาก่อน เออเดี๋ยวให้มันเลียข้างนอกเอา เออกันขาหักครับผมตัวก่อน ขาหัก
ไข่ทองคำ
โอ้แดงครับ
แดงแป๊ด
เออให้มันเลียเอาไป
รู้จากแดงแป๊ดเลย
นี่ครับผม แดงแป๊ด กันแม่เพิ่นเหยียบครับผม
เอาเอาเรียเรีย
เดี๋ยวให้แม่เพิ่นเลียครับ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่แห้ง
นี่ไก่โอ้ย
โอ้ใหญ่ครับ
ไก่โอโมเอ็ก
ออกครับ
ไอดี
เดี๋ยวตัวผู้ครับผม
โอ้โห
ตัวแรกของ
ออกมาปลอดภัยครับผม
พัง
สี่โต ตัวเมียสามตัวผู้หนึ่งครับ
ที่นอกอย่างสูง
อ่าโอเคครับเดี๋ยวดูแลงัวก่อนครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตให้มึงครับความงามของเพิ่น สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ